สวัสดีค่ะพบกับช่องสองคนเกมเมอร์ใบข้าวใบบัวนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ EP 2 กันเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะมา ป้ายสีอะไรทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ไปว่าไปตอนนั้นเลย หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าในนี้เนี่ย เอ๊ะทำไมมันไม่มีแพ็ค เดี๋ยวเราจะพาออกไปหาแพ็คกันเลย เมื่อกดออกมานะคะกดไปที่มุมขวาล่างนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ กดเข้ามาที่ตรง อันนี้ผิดนะคะทุกคน อันนี้คือของที่เราต้องไว้เติมเกมนะข้างบนสุด อันนี้คือของฟรีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาแพ็คอันนี้มาก่อนเลย เป็นแพ็ค ชุดนอนยูนิคอร์นนะคะ คือน่าเล่นมากเลย โอเคมาดูกัน เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปบนชั้น2เลยนะคะ เอาตัวละครมาเลย มันยกไม่ได้ งั้น ใช้วิธีนี้ละกัน ฟิบ จุ๊บไป นี่ทุกคน นอนได้อย่างนี้เลย มีตุ๊กตา มีหมอน โอ้ยสวยมาก แล้วก็ชุด เดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันเลย ขาดรองเท้านะคะรองเท้า รองเท้า อุ้ยกลายเป็นยูนิคอร์นแล้ว อันนี้มีแค่กางเกงกับรองเท้านะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสื้อมันไปไหนนะ อันนี้คือ signature มากๆ นี่เลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปนอนกัน เอาตุ๊กตาใส่เข้าไปได้ไหมอ่ะ เฮ้ยใส่เข้าไปได้ด้วยอ่ะ โอ้ย นอนกอดนะคะ นอนพูดคุยนอนเล่นเฉยๆแกว่งขานั่งได้ด้วย และที่สำคัญก็คือสามารถปิดได้ด้วยค่ะ เหมือนเป็นที่นอนลับๆเลย น่าเล่นมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาอีกแพ็คกันมาเลยดีกว่า กดเข้ามาที่มุมขวาล่างเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาแล้ว เราก็จะมาเอาเป็นต่างหูก่อนเลยละกันนะคะ กล่องใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าข้างในที่ใส่เนี่ยเล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวเรามาถอดหมวกก่อน เปิดออกมา นี่ โอ้ต่างหู เป็นลายยูนิคอร์นเลยค่ะทุกคน สวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาใส่ชุดนอนกันก่อนเลยดีกว่า บรรยากาศคือ น่านอนมากเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นยูนิคอร์นน่ะ เดี๋ยวเรามานอนเลยดีกว่านะ ของฟรีของฟรีเดี๋ยวไปอีกแพ็คหนึ่งเลยค่ะ กดไปที่มุมขวาล่างเหมือนเดิม ครั้งนี้เราจะมาวอลเปเปอร์นะคะ วอลเปเปอร์ก็จะเพิ่มมานะคะ เป็นลายเสือเลย นี่ แบบนี้เลยนะคะ กดมาที่มุมขวาล่างนะคะ แล้วก็กดที่กล่องของขวัญนะคะ เลื่อนมาข้างล่างเลยนะ แล้วก็จะเจอกล่องของขวัญก็จะมีแพ็คอันใหม่มาด้วย เรามาเปิดกันเลย โอเค เดี๋ยวมาเปิดกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์แต่งโต๊ะแต่งหน้าแน่ๆเลย มาดูกัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีได้นะคะ น่าจะเปลี่ยนสีได้ แล้วก็โต๊ะก็เปลี่ยนสีได้ตามปกติเลย นี่ โอ๊ยกดผิด เรามาเปิดกล่องกันเลยนะคะ ข้างในก็จะมีกระจก แล้วอันนี้น่าจะเป็นพรม พรม นี่ไงพรม พรม กระดาษ เช็ดหน้านะคะ แต่ไม่มีถังขยะให้นะ น้ำหอม มีน้ำหอมด้วย กระจกมี2อันเลยอ่ะทุกคน ไม่รู้จะใช้อันไหนก่อนดีเลยอ่ะ โอเค เฟบ เรียบร้อย อ้าว อีกแพ็คหนึ่งลืมเก็บ อึบ ชึบ ก็ห้องข้างบนนี้ก็คือกว้างมากเลยนะคะทุกคน สามารถแต่งกัน สามารถไปเอาแพ็คอื่นๆมาแต่งกันได้เลยนะคะ แต่สำหรับเราก็แต่งแค่นี้นี่แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย